ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีประกันสังคม สามารถที่จะยื่นกู้สร้างบ้านได้
ธัมมังเมตตานะปริติสังฆังเมตตานะปริติ
มอบบ้านให้กับคุณเฟิร์นนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หลังนี้ตั้งแต่ยกเสาเอกเสาโท
ค่ะ
มาดูกี่ครั้งกี่ครั้งกี่รอบ
เรียกได้ว่ามาดูสองรอบค่ะก็คือวันแรกคือวันยกเสาเอกเสาโท
ครับ
แล้วก็วันนี้เลยค่ะ วันที่บ้านสร้างเสร็จ
อืม
แค่สองครั้ง
อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าเลือกให้ผมสร้างบ้านให้ เวลาจะมาดูก็ไม่มี
ใช่
อืม แล้วก็เราดูแลเรื่องของเอกสารให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าจริงๆตั้งแต่ตอนแรกเลยที่รู้จักคุณรันมาดูเพจ คือเราก็ดูหลายๆช่องทางอะค่ะ
อืม
ตั้งแต่เพจ Facebook TikTok
อืม
ค่ะ เพราะว่าอยากศึกษา อยากศึกษาว่าแบบเอ๊ะขั้นตอนการทำงานเป็นยังไง
อืม
ทีนี้พอพอดูแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลย เลยได้ลองมาคุยกับคุณรัน พอเจอคุณรันก็แนะนำตั้งแต่เรื่องอ่าแบบค่ะ แบบแล้วก็ขอสินเชื่อ รวมกระทั่งในขั้นตอนการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วว่าโอเค ดูแบบค่อนข้างมืออาชีพนะ เราก็เลยแบบโอเคตัดสินใจทำกับคุณรันค่ะ
หลังจากที่บ้านเสร็จแล้วนะครับ เรานัดกันมาดูบ้านส่งมอบบ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาเห็นบ้านเนี่ย ชอบตรงไหนบ้าง ขอสามอย่าง
สามอย่างเลย หนึ่งคือชอบสไตล์ค่ะ
อืม
สไตล์ก็จะถูกใจ คิดว่าถูกใจหลายๆ generation นะคะ อย่างเรา Gen Y ก็โอเค
อืม
มินิมอล
อืม
มันก็เดี๋ยวนี้เราชอบเรียบๆ แล้วมันก็ดูเรียบๆแต่มีอะไรอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ แล้วก็อย่างที่สองเลยคือความเรียบร้อย
อืม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานกระเบื้อง งานสี งานฝ้าอะไรอย่างเงี้ย งานระบบดูเรียบร้อยดีค่ะ
อืม
เรียบร้อยดีทุกอย่าง
คุณเฟิร์นในขายบ้านนะครับ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นจะรู้เรื่องพวกนี้ดีอ่ะอย่างที่สาม
ค่ะ อย่างที่สามเหรอคะ
อืม
อย่างที่สามก็ต้องบอกว่าก็เป็นคุณรันนี่แหละค่ะ ที่ชอบ เพราะว่าคุณรันคือคอยแนะนำทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ
อืม
ทุกเรื่องเลย เราก็เลยแบบค่อนข้างสบายใจในการที่แบบทำทำบ้านกับคุณรันค่ะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของที่สำคัญเลยอะค่ะ การสำรองสร้างให้ก่อนค่ะ ก็คือในขั้นตอนแรกคุณรันจะมีการสำรองสร้างให้ก่อนตั้งแต่ขั้นแรกในส่วนของการเบิกเงินนะคะ อันนี้ก็คือไว้ใจได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างกังวลอยู่เหมือนกันในช่วงแรกค่ะ
อืม เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
เราทำงานอีกต่างจังหวัด
ค่ะ
ครับ บ้านหลังนี้สร้างให้
ค่ะสร้างให้คุณพ่อค่ะ
อืมยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับหลังนี้ผมว่าพ่อต้องชอบมากเลยนะครับถึงแม้อาจจะดูทันสมัยแต่ว่ามันดูดีอ่ะดูดีแล้วก็กัดขนาดกระทัดรัดมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเคสของคุณเฟิร์นเนี่ย พายื่นกู้ด้วยเพราะว่าเป็นเคสของอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้มีสลิปเงินเดือน นะครับไม่มีสลิปเงินเดือนแต่ใช้ห้าสิบทวิ
ค่ะ
ในการยื่นกู้ไม่มีประกันสังคม
ใช่ค่ะ
อืม นะครับใช้ห้าสิบทวิในการยื่นกู้
<laughs> ค่ะ
ครับอ่า แต่หลายเคสก็ทำมาหลายเคสแต่แต่เคสนี้ก็เนื่องด้วยระยะเวลาในการทำงานแล้วก็เรื่องของรายได้ในการยื่นห้าสิบทวิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ไม่สูงเกินไปแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีนะครับใครที่อยู่ในโซนของจังหวัดอุดรธานีนะครับจะสร้างบ้านหลังเล็กหลังใหญ่
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาดูหน้างานได้ มาดูเบื้องต้นก่อนดูเรื่องของฝีมือช่างนะครับว่า เราจะสร้างบ้าน แบบไหนอย่างไรกับใคร สำคัญที่สุดคือต้องดูผลงานนอกจากดูทางโซเชียลแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันของผมมีทุกช่องทางนะครับมีทุกสี <laughs> เข้าไปดูได้เลยสามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วช่วงระยะเวลาในการก่อสร้างเราก็จะ
<laughs> ค่ะ
รีวิวอัปเดตให้กับลูกค้าในตลอด อืมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
การก่อสร้างถึงตรงไหนติดปัญหาตรงไหน แล้วก็การสั่งซื้อสินค้าไอ้สั่งซื้อวัสดุก่อสร้างพวกนี้ครับลูกค้าสามารถตรวจสอบกับเราได้ตลอดเลย นะครับผม
ค่ะ
เคสของคุณเฟิร์นนะครับเรา พายื่นกู้เขียนแบบออกแบบพายื่นกู้พาขออนุญาตก่อสร้าง ครับ ซึ่งให้คำปรึกษาตั้งแต่ขั้นขั้นตอนแรกเลย จนสร้างบ้านนี่แหละแล้วก็สำรองสร้างให้ก่อนด้วยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเคสนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ ถือว่า ถ้าเป็นโครงสร้างนี่ก็เป็นของ เอส ซี จี ทั้งหมดเลย อืม ก็ต้องดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับได้บ้านดีได้บ้านสวยและช่างชุดนี้ก็เป็นช่างที่ฝีมือดีทุกชุดเลย ครับ ใครที่วางแผนที่จะสร้างบ้านก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้เบื้องต้นนะครับว่าต้องการบ้านแบบไหนอย่างไรงบประมาณมีเท่าไหร่บ้านหนึ่งชั้นสองชั้นอยู่ที่อำเภอจังหวัดอะไรนะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่ ไกลไม่สามารถไปสร้างให้ได้แต่เราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาฟรีครับแต่จังหวัดที่ใกล้เคียงในโซนของภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกบางส่วนก็สามารถที่จะไปสร้างให้ได้นะครับมิตรภาพที่ดีหลังจากที่สร้างบ้านเสร็จแล้วเราก็มีให้กันเสมอครับผม